ส่วนช่วงนี้ได้เวลาไปเรียกรอยยิ้มยามเช้ากับคุณจักรเพชรกุลทองแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวันนี้คุณจักรเพชรเตรียมอะไรมาให้เราดูในช่วงแก๊กๆค่ะ
สวัสดีครับได้เวลายิ้มมุมปากในช่วงแก๊กแก๊กกันแล้วนะครับแก๊กแรกวันนี้ครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับไปดูการแสดงของนักเรียนที่ว่ากันว่าโรงเรียนนี้นักเรียนอายุรวมกันแล้วอาจจะมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ
เป็นการแสดงน่ารักน่ารักของนักเรียนโรงเรียนเกษียณวัยเทศบาลตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่เต้นต้อนรับคณะดูงานตามโครงการอบรมผู้สูงวัย เป็นไงลีลาคอซองรุ่นเดอะเก๋าปะล่ะ แต่ที่สร้างความประทับใจก็คงจะเป็นจังหวะท่าเต้นของป้าป้ายายๆด้วยท่าเนี้ย สงสัยจะอ่อนซ้อมไปหน่อยแขนถึงได้หวันเอ้ยแขนพันกันจนเต้นไม่ถูกแบบเนี้ย แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการเต้นโชว์นานเกือบ4 นาทีที่เรี่ยวแรงแม่อุ๊ยยังแรงดีไม่มีตกเลยนะฮะ เนี่ย
แก๊กต่อไปครับไปดูคลิปวิดีโอของเจ้าหมีสีน้ำตาลตัวหนึ่งในต่างแดนครับที่ดูแล้วอาจจะเข้าข่ายสำนวนไทยที่ว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคาก็ได้ครับ
โอ้โหยนี่หมูกำลังขี่เอ้ยหมีกำลังขู่เจ้าของบ้านที่พยายามจะไล่หมีให้ออกไปจากใต้ถุนบ้านน่ะชิวออกไปนะหมีไป นั่นหมีไปแล้ว อ้าวทำไมยังไม่ไปหมีต้องการอะไรเหรอหมี โอ้โหเย้ยทำไมหมีทำแบบเนี้ยเรียราดซะขนาดเนี้ย แสบจริงๆเลยนะฮะ หมี
แก๊กสุดท้ายครับไปดูคลิปวิดีโอโชว์ความสามารถในการระบายน้ำท่วมขังครับที่ถนนสามารถดูดซึมน้ำให้แห้งได้ภายใน1 นาทีครับ
ไม่รู้เป็นโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่าแต่ดูเด้น้ำซึมลงไปในถนนแบบไม่มีเจิ่งนองเหมือนถนนบ้านเราเลยอะ คลิปวิดีโอเนี้ยเป็นโฆษณาขายคอนกรีตชนิดพิเศษของบริษัทขายวัสดุก่อสร้างในสหราชอาณาจักรที่สามารถดูดซึมน้ำได้ภายใน1 นาทีเห็นไหมน้ำจะแรงแค่ไหนก็ซึมหายวับไปกับตาเรียกได้ว่าเป็นถนนทางเลือกที่อาจจะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงได้เลยนะฮะ เนี่ย
ถ้าเป็นจริงอย่างที่โฆษณาเขาว่ากทมเห็นแล้วต้องรีบสั่งซื้อมาอย่างด่วนเลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือแก๊กแก๊กวันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ